ท่านผู้ฟังรายการพุทธแบบเซน วันนี้คือวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อย หกสิบ สาม นะครับ เอ่อ ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณก็พบกับท่านผู้ฟัง เช่นเดิมนะครับ รายการพุทธแบบเซนวันนี้ก็ยังคงเป็น หัวข้อการสืบต่อธรรมของชาวพุทธเซนนะครับ การ สืบต่อธรรมของชาวพุทธเซนก็ วันนี้ก็เป็นตอนที่แปดนะครับ ตอนที่แปดซึ่งต่อจากตอนที่เจ็ดที่ผมได้เอาประวัติพุทธประวัติพุทธสาวก ประวัติพุทธเจ้าในการ เผยแพร่ พุทธธรรมนะครับในยุคพุทธกาล ในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังมีพระชนชีพอยู่นะครับในพุทธกาลนั้น พระองค์ก็ได้ เอ่อ ได้โปรดแก่เวไนยสัตว์หรือมนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลายนะครับ ต่างๆกันนะครับซึ่งได้กล่าวเล่าเรื่อง ว่า พวกพราหมณ์พวกฮินดูในยุคนั้นนะครับ ได้ สนทนาหรือได้ไปขอฟังธรรมกับพระพุทธเจ้า แต่ละท่านเนี่ยก็ สำเร็จมรรคผลบ้างไม่สำเร็จบ้างนะครับหรือบรรลุธรรมหรือไม่บรรลุธรรมอะไรก็แล้วแต่จะเรียกนะครับแท้จริงไม่มีธรรมบรรลุไม่มีผู้บรรลุ ไม่มีบรรลุถึงก็ไม่ใช่บรรลุถึงไม่ไม่บรรลุถึงก็ไม่ใช่ แต่ว่าสมมุติว่ามีการบรรลุหรือตามสมมุติ หรือสำเร็จมรรคผลตามสมมุตินะครับ เพราะฉะนั้น ตัวอย่างที่ผมยก มากล่าวแล้วนั้นนะครับ ก็จะมีตัวอย่างอื่นประกอบ เพื่อให้ท่านผู้ฟังได้เห็นว่า เซนเนี่ยก็ใช้วิธีการที่พระเจ้าได้ตรัส ได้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 ทรงแก่ โปรดแก่เวไนยสัตว์ด้วยการ เอ่อ เอ่อเอ่อสอนโดยไม่ต้องใช้คำพีภาษาตัวหนังสือไม่ต้องอ้างพระสูตรใดๆนะครับ ไม่ต้องให้ผู้ฟังเข้าใจ ต่อสิ่งใดๆนะครับ เพราะไม่มีอะไรต้องเข้าใจไม่มีอะไรต้องรู้ต้องเห็นต้องแจ้งอะไรไม่มีครับ ดังที่พระเจ้าตรัสไว้ในวัชรสูตรหรือวัชระเฉติกาปัตยาปรมิตานะครับ ว่าไม่มีผู้บรรลุไม่มีธรรมบรรลุไม่มีการบรรลุถึง ไม่มีสิ่งที่ บรรลุถึงได้ก็ไม่มีบรรลุถึงไม่ได้ก็ไม่มี ไม่มีอะไรทั้งนั้นเรียกว่าสัพเพธัมมานัตตาสรรพสิ่งบนโลกนี้ไร้สภาวะไร้ลักษณะ แห่งความเป็นตัวตนเป็นบุคคลเป็นสัตว์เป็นชีวิตไม่มีไร้ลักษณะภาวะ ของบุคคลตัวตนสัตว์เราทั้งหลาย เป็นแต่เพียงชื่อเรียกหรือคำพูดภาษาเท่านั้นแท้จริงแล้วไม่ได้มีคนมีสัตว์มีชีวิตอะไรที่ไหนเลยนะครับ นี่ คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการแสดง การแสดงนี้อาจจะใช้ภาษาหรืออาจจะใช้อากัปกิริยาเช่นชูดอกบัวใช่ไหมทุกคนก็ อย่างตะลึงงันก็ไม่รู้ว่า พระเจ้าจะแสดงเรื่องสื่อความหมายยังไงแต่สำหรับผู้ที่เข้าใจอย่างพระ มหากัสสปะ ท่านก็ยิ้ม ในการที่พระเจ้าชูดอกบัว รู้ความหมายเข้าใจสิ่งที่พระเจ้าได้ชูดอกบัวว่าเพราะอะไรพระเจ้าต้องการสื่อความหมายอะไร พระเจ้าก็ไม่ต้องถาม พระมหากัสสปะ จากจิตถึงจิตจากใจถึงใจ รู้กันแล้วอ่ะโอ้ พระองค์ต้องการสื่อความหมายเช่นนี้จึงชูดอกไม้ และไม่ได้พูดอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวคนคนที่มอง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปไม่มีใครเข้าใจเลยมีแต่พระมหากัสสปะรูปเดียว ที่ยิ้มน้อยๆยิ้มน้อยๆที่มุมปาก พระพุทธองค์ เห็นเช่นนั้นก็ ประกาศต่อหน้าที่ประชุมสงฆ์ว่า ธรรมะนี้ นะครับ ได้ถ่ายทอดและแก่พระมหากัสสปะแล้วขอให้พระมหากัสสปะ จง นำไปสายถ่ายทอดสืบทอดต่อไปนะครับ จึงมีการสืบทอดต่อกันมาเป็นรุ่นแล้วรุ่นเล่าตั้งแต่สังฆนายกองค์ที่หนึ่งนะครับคือท่านมหากัสสปะและองค์ที่สองคือพระอานนท์ เรื่อยมาเรื่อยมาจนกระทั่งองค์ที่ยี่สิบแปดชื่อท่านโพธิธรรมหรือคนจีนรู้จักในนามท่านตักหม้อ ตักหม้อก็มาจากพระนโม <laughs> นะโมตัสสะภะคะวะโตเนี่ย เรียกเป็นภาษาชาวบ้านว่าพระนโม แต่เสียงเพี้ยนเป็นตักหม้อตักหม้อ นะครับ เอาละครับผมก็ขอต่อนะครับ ธรรมะนี้ ที่ไม่มีการบรรยายไม่มีการสอนไม่มีการเทศโปรดอย่างนั้นยังไม่มี มีแต่ ให้เข้าถึงสภาวะนั้น โดยปราศจากความคิดนึกปรุงแต่ง เออเข้าถึงยังไงเข้าถึงหมายถึงจิตลุกโพลงโพล่ง นะครับ การที่ลุกโพลงโพล่งแบบไหนยังไงก็อธิบายไม่ได้อีก รู้เองเห็นเองแจ้งเองเมื่อตัวเองโพล่งออกมานะจึงจะรู้ว่าอ๋อมันโพล่งแบบนี้ไม่ใช่โพล่งแบบที่เขาว่า เขียนไว้ในตำราหรือเขียนไว้ใน ตัวหนังสือไม่ใช่ นะครับไม่มีไม่มีการบอกกล่าวว่าโพร่งแบบไหนอ่ะ นี่คือการโพร่งที่แท้ ถ้าเรายังมีพูดว่าโพร่งแบบนั้นแบบนี้ไม่ใช่โพร่งนะไอ้นี่มันเรียกว่าคิดเอาอ่ะ <laughs> คิดเอาว่าโพร่งไอ้โพร่งนี่มันไม่มีบอกไม่มีป้ายบอกไม่มีเครื่องหมายบอกว่ามันโพร่งแบบไหน ฟังดูแล้วก็น่าตลกขบขันนะครับไม่เป็นไร ท่านไม่เข้าใจวันนี้ก็วันหน้าเมื่อท่านโพร่งออกมาก็เข้าใจเองนะครับ เอาละครับ ผมก็ ขอกล่าวถึง พุทธประวัติในการถ่ายทอดธรรมเผยแพร่ธรรมนะครับ ซึ่งพระพุทธองค์ได้ตรัสสอนแก่พระ สาวก นะครับในครั้งพุทธกาล ตัวอย่างที่ผมจะนำมากล่าวต่อไปนี้ก็เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าเมื่อสาวกหรือพุทธบริษัทหรือบุคคลหนึ่งบุคคลใดเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าและสอบถามปัญหาซึ่งก็เป็นปัญหาที่พระเจ้ามิอาจจะใช้ภาษาหรือคำพูดอธิบายให้เข้าใจได้ เฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวหรือข้อสงสัยหรือบรรดาพราหมณ์ นำมากราบทูลพระพุทธเจ้านั้นล้วนแต่เกิดจากคำเล่าลือ หรือเกิดจากความคิดปรุงแต่งของผู้ถาม พระพุทธองค์ทรงนิ่งเงียบไม่ตอบ หรือปฏิเสธที่จะตอบคำถามประเภทนี้เพราะเห็นว่าไม่มีประโยชน์ต่อการพ้นทุกข์ หรือไม่มีประโยชน์ที่จะเข้าถึงสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ ของจิตและของกายนะครับ เพราะฉะนั้นพระองค์จึงนิ่งเงียบ อีกทั้งสิ่งที่ผู้สงสัยนั้นถามนั้น ก็เป็นสิ่งที่ไม่อาจจะกล่าวว่ามีสภาสาระหรือไม่มีสาระ เพราะข้อสงสัยหรือคำถามล้วนแต่เกิดจากความคิดปรุงแต่งเหนืออื่นใดทั้งคำถามและคำตอบมิอาจทำให้ผู้ฟังบรรลุโลกุตธรรมหรือมิอาจ ทำให้ผู้ฟังจิตหลุดพ้นจากสงสังสารวัฏได้แต่อย่างใดนะครับ การครั้งหนึ่งดาบสคนหนึ่งมีนามว่าวัชรโคตร ผู้ซึ่งเป็นนักบวช ในศาสนาพราหมณ์ฮินดู หลังจากเดินทางเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบทูลถามปัญหาอย่างเดียวกับดาบสคนอื่น นั่นก็คือพราหมณ์ผู้นี้กราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่า พระสมณะโคดมขอให้ท่านได้โปรดบอกข้าพเจ้าว่าตัวตนมีอยู่หรือไม่ พราหมณ์ถามแบบง่ายๆกำปั้นทุบดิน ถามพระพุทธเจ้าเออ ถามว่ายังไง โปรดบอกข้าพเจ้าว่ามีตัวตนมีอยู่หรือไม่ ถามวนๆนะครับ หลังจากดาบส ที่ชื่อวัชรโคตรนะครับนักบวชในศาสนาพราหมณ์ฮินดูผู้นี้กราบทูลข้อสงสัยดังกล่าวและถามข้อสงสัยอื่นๆมากมาย นะครับ แต่พระพุทธองค์กลับไม่ตอบคำถามใดๆกล่าวคือ พระพุทธองค์ทรงประทับนั่งนิ่ง ไม่ได้ตรัสตอบแต่ประการใดด้วยเหตุนี้วัชรโคตรดาบสจึงลุกขึ้น และก็เดินจากไป เออ หลังจากที่ดาบสจากไปแล้วพระอานนท์ก็ได้กราบทูลถามพระพุทธองค์ว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ในธรรมกถาของพระองค์เคยกล่าวถึง อนัตตาความไม่มีตัวตน เหตุใดเล่าพระองค์จึงมิทรงตอบปัญหาแก่วัชรโคตร ดาบสผู้นี้ ที่ถามเกี่ยวกับเรื่อง ตัวตนว่ามีอยู่หรือไม่เออ พระพุทธองค์ทรงตอบว่าดูก่อนอานนท์ คำสอน เรื่องความว่างจากตัวตนและความไม่มีตัวตนนั้น ตถาคตย่อมลองเรียกว่ามีตัวตนหรือไม่มีตัวตนและกล่าวถึงความว่างจากตัวตน ไปตามวิสัยของชาวโลกที่มีการสมมุติบัญญัติว่ามีหรือไม่มีตัวตน คำเรียกสิ่งหนึ่งว่าอัตตานี้เป็นโลกสมัญญา หรือเป็นการเปรียบเทียบหรือเป็นการสมมุติบัญญัติ นะครับ หรือเป็นโลกโวหาร หรือเป็นโลกโวหาร ซึ่งตถาคตย่อมเรียก ตามเขาไปด้วยแต่ตถาคตหาได้ยึดถือ จับฉวยว่ามีตัวตนหรือไม่มีตัวตนแต่ประการใดไม่นะครับ นี่คือคำตอบของพระพุทธองค์นะครับ ความหมาย นะครับ ความหมายก็คือว่า พระองค์เนี่ย เออ ไม่ได้พูดว่ามีตัวตนหรือไม่มีตัวตนเพราะว่ามันไม่มี เอ่อมันเป็นภาษาเป็นคำพูดอ่ะ มันไม่ได้มีลักษณะภาวะใดที่เป็นตัวตนไม่มีลักษณะใดที่เป็นบุคคลไม่มีลักษณะภาวะใดเป็นชีวิตอ่ะ เพราะ ไอ้พวกมาถามเนี่ยมันถามด้วยบนพื้นฐานว่าเขาไปคิดว่ามีตัวตนแบบนั้นแบบนี้เป็นคนไทยเป็นฝรั่งเป็นคนอ้วนคนผอมเป็นคนหญิงคนชายไอ้นี่มันคิดเอาเอง <laughs> มันไม่ได้มีหญิงมีชายมีอ้วนมีผอมมีเด็กมีผู้ใหญ่มีใครบนโลกนี้เลยสักคนนะครับ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่า ทั้งหลายทั้งปวงพระองค์พูดไปตามชาวโลกทั้งทั้งที่รู้ดีว่า ชาวโลกเขาไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่เข้าใจอ่ะ เออยังคิดว่ามีตัวเขาตัวเรามีมึงมีกูมี ผู้หญิงมีผู้ชายมีเด็กมีแก่มีเจ็บมีตายอ่ะมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอ่ะคิดเอาเองอ่ะ แต่จริงแล้วไม่มีความเกิดความแก่ความเจ็บตายที่ไหน คนไม่มีคนหญิงคนไทยคนแขกคนฝรั่งไม่มี บนโลกนี้ไม่มีสัตว์โลกสักตัวหนึ่ง ไม่มีมนุษย์สักคนหนึ่งไม่มีชื่อในหญิงในชายสมบัติสมศรี ชื่อประยุทธ์ประเยศอะไรไม่มี นะครับ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าการที่ตถาคตพูดถึงความว่างจากตัวตนก็หาใช่เพื่อที่จะให้ผู้ฟังนำไปเป็นลัทธิคัมภีร์แต่ประการใดไม่ เพราะอะไรเล่าก็เพราะว่าหากผู้คนนำเอาเรื่องอนัตตาไปเป็นลัทธิคัมภีร์แล้วพวกเขาก็จะติดข้องอยู่ในกรอบลัทธิ และความข้อง อยู่กับภาษาและคำพูด ตถาคตได้กล่าวบ่อยครั้งว่า พระธรรมคำสอนทั้งหลายนั้นประดุจดั่งพ่วงแพที่ใช้ในการข้ามฟาก ไปสู่อีกฝั่งหนึ่ง หรือเป็นดั่งนิ้วที่ชี้ไปยังดวงจันทร์ ผู้มีปัญญาญาณจึงไม่ควร ติดข้องอยู่กับภาษาและคำสอน และเพราะวัชรโคต ดาบสต้องการให้ ตถาคตหยิบยื่นลัทธิคัมภีร์ให้เขา แต่ตถาคตไม่ประสงค์ให้เขาติดข้องอยู่กับดักของลัทธิคัมภีร์ ที่เต็มไปด้วยการใช้ถ้อยคำ หรือภาษาที่แพร่พริ้งไพเราะแบบอภิปติยา ไม่ว่าจะเป็นลัทธิ ว่าด้วยอัตตาหรืออนัตตาก็ตาม หากตถาคตบอกเขาว่ามีตัวตน ก็จะขัดกับหลัก ทำคำสอนที่แท้ แต่ถ้าหากตถาคตบอกว่าไม่มีตัวตน และเขายึดในติดกับคำสอนนี้แบบลัทธิคัมภีร์ก็จะไม่เป็นประโยชน์อันใด กับเขา ด้วยเหตุนี้ตถาคตจึงต้องนิ่ง เงียบเสียเฉยๆเงียบเสียงเฉย นิ่งเฉยเสียดีกว่าตอบคำถามเช่นนั้น หากแต่ให้ผู้คนคิดว่าตถาคตไม่อาจที่จะตอบคำถามดีกว่าที่จะให้พวกเขาต้องติดอยู่กับดักของความคิด แคบๆเช่นนั้น นี่คือสิ่งที่ พระพุทธเจ้านะครับ ได้พูดคุยกับพระอานนท์นะครับ ได้อธิบายพระอานนท์นะครับ แต่ว่า พระอานนท์จะเข้าใจยังไงเนี่ยไม่ทราบนะครับ อืม แต่ว่าตามตำนานแล้วพระอานนท์ก็ เพิ่งมาเข้าใจเอาเมื่อพระเจ้าปรินิพพานไปแล้วสามเดือน ในการทำสังคายนาครั้งที่หนึ่ง นะครับ เอ่อเข้าใจกับพระมหากัสสปะนิดเดียวเท่านั้นนะครับคือ พระมหากัสสปะ ไม่ยอม อธิบายไม่ยอมพูดเพียงแต่บอกพระอานนท์ว่าอานนท์เธอทิ้งเสาธงไว้หน้าอารามอย่านำออกเข้าไปในวัดไอ้ธงอ่ะ <laughs> ที่เธอแบกอยู่นะ แค่นี้นะครับ พระอานนท์ก็บรรลุธรรมฉับพลันด้วยวลีสั้นๆนะครับ เอาละครับผมก็ ขอขอต่อนะครับต่อเรื่องพุทธประวัติ การบรรลุการที่พระเจ้าได้นำ หลักธรรมคำสอนที่ไร้ภาษาไร้ตัวหนังสือไร้คำพูด มาโปรดแก่เวไนยสัตว์หมายถึงมนุษย์และสัตว์โลกนะครับ เออ ขออธิบายต่อเลยนะครับ นอกเหนือจาก ตาดาบทผู้ถามเรื่องการมีตัวตนหรือไม่มีตัวตนนี้แล้ว มีตำนานเล่าขาน กันอีกว่าครั้งหนึ่ง พระอนุรุทธะ ผู้เป็นพระญาติของพระพุทธองค์หรือพระพุทธเจ้า ผู้บรรลุมรรคผลเรียบร้อยแล้ว ทูลถามพระพุทธเจ้าถึงปัญหาของควาดาบส หรือนักพรตหรือนักบวชในศาสนาพราหมณ์ฮินดูในยุคพุทธกาลนะครับ เกี่ยวกับความสงสัยต่อการมีตัวตนหรือไม่มีตัวตน ซึ่ง ศาสนาพราหมณ์ฮินดู กล่าวถึงอัตมันและปรมาตมัน ว่าเป็นทั้งสิ่งที่มีอยู่หรือเป็นอยู่อย่างแท้จริง ปัญหาที่พระอนุรุต กราบทูลถามพระพุทธองค์ความว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ขอโปรดให้ความกระจ่างแจ้งเรื่องอัตตา หรือตัวตน ว่ามีอยู่หรือไม่แก่พวกข้าพุทธเจ้า เพื่อจะได้สามารถตอบปัญหา เหล่านั้นได้ดีกว่านี้ เมื่อปัญหาดังกล่าวถูกหยิบยกขึ้นมาถามอีกในภายภาคหน้า พระพุทธเจ้าตรัสว่าดูกระดูกร อนุรุต ย่อมเป็นไปไม่ได้ที่จะพบพระสถาคต หรือพระสมณโคดมโดยผ่านความรู้ทางอภิปรัชญา พระสมณโคดมอยู่ณที่แห่งใดเล่า อนุรุต เธอสามารถพบเห็นพระสมณโคดมได้ในรูปหรือร่างกาย หรือไม่เธอเห็นว่าร่างกายนี้คือร่างกายของตถาคตหรือไม่ พระอนุรุตตอบว่าไม่พระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสต่อไปอีกว่าเธอสามารถพบเห็น พระสมณโคดมในความรู้สึกที่เรียกว่าเวทนาหรือไม่ พระอนุรุตตอบว่าไม่พระพุทธเจ้าข้า พระพุทธองค์ตรัสต่อไปว่าเธอสามารถพบพระสถาคตหรือพระสมณโคดม ในสัญญา สังขาร หรือวิญญาณได้หรือไม่ พระอนุรุตตอบว่าไม่พระเจ้าค่ะ ไม่พระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าตรัสต่อไปว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นเธอสามารถพบเห็น พระสมณโคดม ภายนอกรูปได้หรือไม่พระอนุรุตตอบว่าไม่พระเจ้าค่ะพระพุทธเจ้าตรัสต่ออีกว่าเธอสามารถพบพระตถาคต พระสมณโคดม ภายนอกเวทนาได้หรือไม่พระอนุรุตตอบว่าไม่พระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่าเธอสามารถพบพระสถาพระสมณโคดม นอกสัญญาสังขารวิญญาณได้หรือไม่พระอนุรุตตอบว่าไม่พระพุทธเจ้าค่ะเออปฏิเสธหมด ไม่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  พระพุทธองค์ทรงทอดพระเนตรพระอนุรุตพร้อมกับตรัสอีกว่าถ้าเช่นนั้นเธอจะสามารถพบพระสมณโคดมได้ที่ใดเล่าในเมื่อณขณะนี้เธอกำลังยืนอยู่ต่อหน้า พระสมณโคดมเธอก็ยังไม่สามารถจับฉวย พระสมณโคดม เอาไว้ได้ และถ้าพระสมณะโคดมปรินิพพานไปแล้วเธอก็ยิ่งไม่ สามารถจับฉวยพระสมณะโคดมไว้ได้เลย ดูกระอนุรอนุ อนุรุทธะ แก่นแท้ของส สมณะโคดมก็เหมือนกับแก่น สภาวธรรมแก่นสารของ ธรรมะทั้งปวงคือไม่สามารถเข้าถึงได้ด้วยความรู้ทางอภิปรัชญา หรือความคิดแบบแยกแยกส่วนดังนั้นบุคคลต้องเห็นสภาพธรรมทั้งหลายในความสัมพันธ์ ที่อิงอาศัยซึ่งกันและกันเรียกว่าอิทัปปัจจยตา เธอคงเห็นพระสมณะโคดมในสภาพธรรมทั้งปวง ซึ่งไม่ใช่พระสมณะโคดม เมื่อเป็นเช่นนี้เธอก็จะได้เห็น พระพักตร์ อันแท้จริงของพระสมณะโคดม อันแท้จริงนะครับของของพระสมณะโคดม ขอย้ำว่าความคิด กับ ความขอย้ำว่าเกี่ยวกับความมีความเป็นหรือไม่มีไม่เป็น ของรูปนามกายและจิต หรือขันธ์ห้า ที่รวมเรียกว่าตัวตนนะ ปรากฏว่าในพุทธกาลมีสมณะพราหมณ์และและบุคคลทั่วไป ทั้งที่เป็นพุทธสาวกหรือเป็นพุทธศาสนิกชน ล้วนแต่บังเกิดความสงสัยกราบทูลถามปัญหานี้ ต่อพระพุทธเจ้าเป็นจำนวนมาก เนื่องเพราะ เรื่องอัตตาหรือตัวตนนั้น ศาสนาพราหมณ์ฮินดูกล่าวสอน กล่าวสอนเกี่ยวกับอัตมันและปรมาตมันคือตัวตน เรียกว่าอัตมันและสิ่งที่ยิ่งกว่าตัวตนเรียกว่าปรมาตมัน ขอย้ำ อีกว่าในพุทธกาลพระสมณพราหมณ์มีความรู้หรือมีความเข้าใจความหมายของคำว่าอนิจจังทุกขังเท่านั้น ส่วนคำว่าอนัตตานะครับ ซึ่งเป็นสภาวธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบในวันตรัสรู้ คือวันวิสาขปูรณมี นั้นปรากฏว่ายังไม่มีผู้ใดหรือพระเจ้าลัทธิ ใด รู้หรือเห็นสภาวธรรมนี้มาก่อนด้วยเหตุนี้จึงทำให้ผู้คนทั้งหลายในยุคนั้น ต้องการทราบความหมายของคำว่าอนัตตาและสุญญตา อย่างละเอียดเป็นจำนวนมาก นะครับเอาละครับผมก็ได้พูดมาค่อนข้างยืนยาวพอสมควรนะครับก็ขอ เอ่อ ยุติ นะครับพรุ่งนี้ ก็จะได้ พูดต่อนะครับเพื่อให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจเกี่ยวกับอนัตตาและสุญญตา และตัวตนอย่างแจ่มแจ้งนะครับ ซึ่งซึ่งจะได้กล่าวถึง เรื่องนี้โดยจะอ้างอิงเอาหนังสือ ของอาจารย์เสถียรโพธินันทะซึ่งท่านก็มรณภาพไปแล้วนะครับ ซึ่งอ้างว่าเป็นพุทธวจนะที่พระเจ้าตรัสกับนายจิตตะ นะครับดังปรากฏอยู่ในหนังสือพุทธธรรมกับปรัชญา นะครับ พุทธธรรมกับปรัชญานะครับ โดยอาจารย์เสถียรโพธินันทะ ในวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เช่นเคยครับ ท่านที่สงสัย อยากจะคุยอยากจะสนทนาอยากจะถามข้อสงสัย กับอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณก็ติดต่ออาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณได้นะครับ หรือต้องการแสดงทัศนะความเห็นก็ได้ หรือ ต้องการ รู้ เกี่ยวกับ การสอนที่ไม่ต้องใช้ภาษาหรือคำพูดนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยไม่ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ท่านต้องการรู้นะครับ ผมก็ยินดีที่จะ บอกกล่าวเล่าสิบหรือ อธิบายให้ท่านฟังได้นะครับโปรดติดต่อผมที่หมายเลข โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับอีกเบอร์หนึ่งก็คือ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด สี่ หก หก นะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ได้พูด มา พอสมควรแก่เวลาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นขอยุติเพียงแค่นี้พรุ่งนี้เจอกัน เหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับ